칠 년 동안 우리 팬들한테 이제
อืม
행복한 모습만 보여줬고
อืม
팬들 우리 웃는 것만 봤으니까
อืม
뒤에 우리 막
어떤 일인지 모르니까.
어, 약간 우리 힘 들었던 것들이랑 약간 그런 감정들 이제 노래로
아 어 원 저 표현 하 고 싶은โอเคครับผมก็คือตลอด
표현 하고 있어 요.
เจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือเราจะโชว์แต่ด้านที่มัน happy ให้กับทุกๆคนได้เห็นมาตลอด เจ็ด ปีครับผมแต่ว่าขบวนจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อภายใต้รอยยิ้มที่เราให้ทุกคนดูเนี่ยจริงๆเอ่อเราก็มีความรู้สึกอีกหลายๆความรู้สึกที่มันอยู่ข้างในเหมือนกันนะผมอาจจะเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเศร้าโกรธเหนื่อยหรืออะไรก็ได้ครับผมซึ่งเขาอยากที่จะแชร์ความรู้สึกพวกนั้นให้ทุกคนได้ดูก่อนเพราะว่าจริงๆเขาก็เอาจริงเราก็เป็นมนุษย์นะครับผมเราแบบเราก็แบบมีหลายๆความรู้สึกเหมือนกันเขาก็เลยอยากที่แชร์ความรู้สึกแบบนั้นให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับผม
Yeah, so right now it's like this, but I think after this album, it'll be more fun.
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะแบบเป็นเศร้าเป็น story ของเขาอะไรครับแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับผมเขาจะเอาเพลงที่แบบมันๆมาให้ทุกคนได้ฟังกันแน่นอนครับผมอยากเห็นพี่มาร์คแบบมีเพลงออกมาเป็นแนว hard carry อะไรอย่างเงี้ยไหมครับผมอยากใช่ไหมครับผม They want to see hard carry from you, like any style like that?
오, um, 만약에 like if <laughs> my head. Okay. Um, 그럴 수도 있어요. 아직은
지금
아직은 모르, 모르겠어.
아직 춤출 수 있어요?
응. 아직? 우리 같이 춤췄잖아.
อ่าโอเคโอเคผมถามว่ายังเต้นไหวหรือเปล่าเขาบอกว่าเพิ่งเต้นกันไม่นานนี้ไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เขาบอกว่าเร็วๆนี้ก็เขาบอกเขาจะลองคิดดูนะครับผมแต่ว่าจริงๆที่เขาให้ผมฟังเนี่ยมีเพลงมันๆอยู่ครับผมแต่เหมือนเขาอะกักเอาไว้อยู่นะครับผมเดี๋ยวนี้ไม่แปลนะฟังไม่รู้เรื่อง เป็น spoil ไปก่อนนะครับผมโอเคครับผมยังไงก็ในอนาคตเดี๋ยวเราก็มารอดูนะครับว่าพี่มาร์คเนี่ยจะปล่อยเพลงแนวไหนออกมาบ้างนะครับผมคำถามต่อไปนะครับผม ตอนนี้พี่มาร์คนะครับผมได้ปล่อยเพลงมาก็หลายเพลงแล้วนะครับผมทุกเพลงล้วนติดชาร์ตติดเทรนด์มาตลอดนะครับผมซึ่งแต่ละเพลงนี้ก็จะมีเรื่องราวต่างกัน